คุณพ่อคุณแม่ วันนี้ได้โปรดช่วยลูกช้างด้วยแล้วกันนะคะ ลูกช้างไม่ขออะไรมาก ขอแค่มีชีวิตรอดปลอดภัย ได้ไหม แล้ววันนี้เนี่ย ไม่ได้มาที่นี่เกือบห้าปี คนที่นี่จะหน้าตาเป็นแบบไหนก็ไม่รู้ จะรอดปะ สวัสดีค่ะคุณมินเนี่ย เป็นยังไงบ้าง สบายดีนะ โอเค โอเค โอ้โห ไม่ค่ะ อันนี้อาจจะเป็นคนปกติก็ได้ฉันจะบอกว่าโหมดนี้เนี่ยคือสภาพจิตไม่ปกติของเราเนี่ยมันทำให้เรามองเห็นทุกอย่างผิดปกตินะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องเล่นแบบดีๆนะคะ เราต้องเล่นแบบดีๆห้ามเล่นแบบไอ้นี่เด็ดขาดโถจริงๆ มาเริ่มกันค่ะ โอเค เอ่อ สวัสดีค่ะคุณป้า <laughs> ดูบัตรนิดนึงค่ะ บัตรค่ะ เออพูดไม่ได้ ไม่ <laughs> เป็นไรอ่ะหยิบใช่ค่ะหยิบหยิบอันนั้นให้หน่อยค่ะ ใช่ สามเวลาสามเวลาสามเวลา โห มึงมาแบบ พี่รักจ๋า มาจริงๆ แล้วเปิดไม่ได้อ่ะทำไมอ่ะ เฮ้ย three time three time three time อีกครั้งนึงล่ะ ทำไมเสียงมันน่ากลัวจังวะ ไม่เสียงมันน่ากลัวจังวะแป๊บนึง อืม โอ้โห นี่คือสภาพลิฟต์ที่มึงจะให้กูเหรอคะ คุณพีชแมน คุณ อาพุช คุณลิลิต คุณยัน ยันลู ยัน ยันเลี้ยว ยันเลี้ยว คุณชับ คุณอะไรเนี่ยคะ คุณเทเทเต คนแรกก็ ขอประทานโทษนะคะคุณพี่ มึงไปลอยที่อื่นค่ะ อีกระสือ กูไปก่อนค่ะ
A few moments later.
ขอประทานอภัยโทษนะคะมึง มึงลอยกลับมาเหรอ ขอประทานโทษนะคะ คุณพี่ลอยกลับมาเหรอคะ โอ้โห มายังไงคะคุณพี่ มาซ้ำมาซ้อนมาหลอกซ้ำหลอกซ้อนแบบนี้ คุณพี่จะเอาให้ได้เลยใช่ไหม งั้นขอหนูขอดูบัตรนิดนึงนะคะ จริงๆเผื่อเผื่อแบบคุณพี่อาจจะเป็นประชาชนที่อยู่ที่นี่จริงๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วกูต้องทำยังไงเหรอคะเดี๋ยวก่อนนะ อุ๊ยสภาพสภาพแต่ละคนคือแบบ มันใช่เหรอวะ ฮะมีช้างเอราวัณด้วยอะไรวะเนี่ย อุ๊ยคุณมิวแม่เหรอ คุณมิวแมนอยู่คนเดียวไม่ใช่เหรอ มึงนี่คือคุณมิวแมนปะ ไม่น่าใช่ เหรอคะ ลองให้เข้าเหรอคะงั้นเดี๋ยวเราลองให้เข้าป่ะหรือยังไงเพราะว่ามันมันอย่างนี้มันคือไงอะลองให้เข้าเหรอเดี๋ยวเราลองให้เข้านะคะ What the แสดงว่ามันมันบอกว่าสามครั้งสามครั้งสามครั้งแสดงว่ามันจะหลอกเราถึงสามครั้งเลยเหรอ อ๋อ สวัสดีค่ะโอ้โห มึงมาจากมึงมาจากไหนเนี่ยคะคุณพี่มึงแปลผิดหรือเปล่าเนี่ยคะคุณพี่กูถามจริงๆเลยคุณพี่ค่ะ <laughs> คุณพี่ค่ะ Oh my god อืมอ่าหนูขออนุญาตดูบัตรนิดนึงค่ะคุณพี่คะบัตรประจำตัวใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเค คุณพี่ ยันลิววังดิว ชื่อที่อ่านว่าอะไรคะ คุณยานนะคะ คุณเจยานเลี้ยว จานยานเลี้ยว ยานเลี้ยวเหรอคะ เอ่อ คุณเจเอ่อขอดูบัตรนิดนึงนะคะเดี๋ยวรบกวนเอ่อคุณป้าช่วยเอ่อ นะคะ คุณป้าอยู่ชั้นสามห้องหนึ่งนะคะเดี๋ยวขอดูให้นิดนึงนะโอเคโอเคอือฮึ คุณยานเลียวโอเค เดี๋ยวขอเอกสารเรียบร้อยนะคะอือฮึ อือฮึ โอเคมีในบัตรหรือเปล่าคะโอ้มีในบัตรด้วยโอเคเรียบร้อยแสดงว่าวันนี้นี่ไปทำอะไรมาคะ อ๋อไปไปล่อผู้ชายมาเหรอคะชอบจริงเหรอคะแล้วยังไงอะคะอ๋อเราเป็นเหมือนเป็นไซเรนใช่ไหมเป็นอยู่ล่อผู้ชายใช่ไหมคะอ๋อโชคดีนะเนี่ยเป็นผู้หญิงไงเนี่ย อ๋อไม่เชื่อเอ้า จริงๆค่ะคุณพี่ จะเข้าไหม อยากจะขึ้นไปนอนไหมล่ะไอ้ผีจีน อยากจะขึ้นไปนอนไหมล่ะ มาสิยะฉันไม่กลัวคนหรอกนะคะคุณเห็นนี่ไหมล่ะ คุณเห็นปุ่มนี้ไหมถ้าฉันปิดปุ่มนี้ปั๊บคุณปั๊บโดนกำจัดนะคะ ถ้าฉันปิดปุ่มนี้ปั๊บ กลัวใช่ไหมล่ะ กลัวใช่ไหม <laughs> มึงจ๊ะ ถึงมึงจะน่ากลัวขนาดไหนก็ตามเนี่ยนะคะ แต่ฉันเป็นคนคุมประตูที่นี่ ดังนั้น อย่าเจอ ครั้งนี้ให้ไปผ่านไปก่อนนะคะ จริงๆ โอเค บัตรตรง เฮ้ย เดี๋ยวขอดูรูปร่างหน้าตาแป๊บหนึ่งนะว่าถูกหรือเปล่านะคะ จมูกเล็ก อืม ฟัน หนึ่ง สอง สาม ฟันมีจะมีห้าอัน ฟันห้าอัน โอเค ถูกต้องนะคะ คิ้วจะเล็ก จะไม่มีม่านตา โอเค คิ้วเล็ก ไม่มีม่านตา โอเค คิ้วจะเล็กนะคะ แว็กซ์มาแล้วเรียบร้อย ฟันจะคมมาก โอเค อือฮึ ตัวหนังสือภาษาจีนน่าจะถูกต้องนะคะ ตามทรง โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวหนูขออนุญาตคีย์ข้อมูลนิดนึงนะคะ อะไรนะคะ หิว อยากกินเนื้อมนุษย์ อ๋อ ไม่มีค่ะ อันนี้เป็นนางฟ้า <laughs> เราเรียกแค่นะคะ เรียบร้อยค่ะ เชิญได้เลยนะคะ เอ่อ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เอ่อ น้องส้ม โอเค นี่เลยค่ะ โอเค
Twelve seconds later.
เอ่อ ฮัลโหล ส้ม มันเครื่องมันโอเคอยู่นะคะ สัญญาณยังได้อยู่นะ โอ้โห นี่น่ากลัว มาทำอะไรคะ ไม่รับค่ะ ไม่เอา อะไรคะ จูออนมาก โอ้ยน่ากลัว อืม อืม สวัสดีค่ะ คุณเจ งั้นหนูขอดูบัตรก่อนเลยนะคะ ออกไป อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ อิซานามิเหรอคะ อิซานามิ โอเค โยมิ แปดหกห้าสามสอง อยู่ชั้นสามห้องสี่ แปดหกห้าสามสอง ชั้นสามห้องสี่ ผมยาว จมูก ใหญ่ คาง กลม เดี๋ยว เออรบกวนช่วยยกหน้าขึ้นนิดนึงอะค่ะ ผมยาว หน้าซีด จมูกใหญ่ ตา โอเค อืม ต้องถ่ายรูปไปก่อนนะคะ เอ่อโอเคเอ่อ วันนี้คุณพี่ก็มีในบัตรด้วยนะคะ วันนี้ไปทำอะไรมาเหรอคะ อ๋อไปหลอกผู้ชายมาอีกแล้วเหรอคะเนี่ย แล้วทำไมเราต้องไปหลอกเขาด้วยล่ะคะ เขาไม่คืนเงิน กี่บาทฮะ ยี่สิบน้อยไปยี่สิบเหรอคะ อ๋อ แล้วเป็นยังไงบ้างคะ รู้สึก อาการคลื่นไส้อะไรยังไง เมื่อวานที่เคยเรียนแจ้งไว้ หายแล้วใช่ไหมคะ เอ่อ รบกวน รบกวนถอยออกไปนิดนึงนะคะ อย่ากรุณาอย่าเข้าใกล้พนักงานนะคะ เหยียบออกไปนิดนึงนะคะเหยียบไป โอเค คุณอิซานามิถูกนะ บัตรก็มีด้วย โอเค วัดอุณหภูมินิดนึงค่ะ ลบร้อยยี่สิบเจ็ดองศาเซลเซียส โอเคค่ะ เป็นไนโตรเจนเหลวเลยนะคะ โอเคค่ะ เอ่อ น่าจะ perfect เลยนะคะ ก็ โอเค พี่ส้มเดี๋ยวฝากเปิดประตูด้วยนิดนึงนะคะ <laughs> เชิญได้เลยค่ะ <laughs> ฟังนะ ถ้าฉันเจออีป้าแก่นั้นฉันเอาปึ้งเลยนะ ฉันเอากลับเลยนะ จริง โอ้โห หืม อืม คุณบาบาทอส บาราบัมบัมบุมบุมแปดแปดหกเก้าแปดเก้า แปดแปดหกเก้าแปดเก้า ใช่ไหมคะ โอเค คุณบาบาทอสที่ฉันขออนุญาตดูดูใบส่งตัวนิดนึงนะคะ โอเค thank you ค่ะ เอ่อ บาบาทอส โอเค หนึ่งศูนย์สอง นะคะ เขาเป็นที่ เอ่อ คนอาศัยอยู่ที่ห้องนี้นะคะ แล้วก็จะชอบออกไปเพื่อไปล่าคนนะคะ ไปล่ามนุษย์ โอเค ถูกต้องนะคะ อืม บาบาทอส แปดแปดหกเก้าแปดเก้า Human Hunter โอเค ถูก มีสิบห้าเขา กูต้องนั่งนับใช่ไหมเนี่ย สิบห้าเขาเหรอคะ จมูกเล็ก อ่ะ เดี๋ยวเราดูจมูกก่อน จมูกเล็กไหม จมูกเล็ก โอเคนะคะ จมูกเล็ก มีรอยสักสองอัน รอยสักสองอัน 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 สองอัน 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 โอเค นะคะ โอเค ฟันจะใหญ่มาก แล้วก็ตาจะใหญ่ ตาจะเล็กด้วยนะคะ อ่ะ เธอมามานับฟันกันก่อน เดี๋ยว เอ่อ ช่วยกรุณา นับนิดนึงนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก ค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ข้างล่างเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ กูเป็น โอ ซี ดี มากตอนนี้ ข้างบนหกข้างล่างเจ็ดนะคะ โอเคเข่ามีเท่าไหร่คะ เข่ามีสิบเท่าไหร่เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวขอดูฟันแป๊บนึงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอเคฟันถูกนะคะฟันถูก เอ่อเดี๋ยวรบกวนเอ่อก้มหัวลงนิดนึงค่ะจะนับเข่านิดนึงนะคะหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าโอเคเข่ามีสิบห้าอันถูกต้องนะคะถูกไหม ถูกไหมสิบห้าเนาะ โอเคงั้นถูกฉันคิดว่าถูก list ก็มีด้วย complete โอเคค่ะ ป่ะเรียบร้อยนะคะเรียบร้อยนะคะโอเค คนนี้ง่ายโชคดีมันนับง่ายนะคะเป็นการนับเลขส่วนใหญ่นะคะ ว้าย โอ๊ย
Uh.
ว้าว สวัสดีมนุษย์ว้าย ยังไงคะโอ้ จี really คือแบบ คือแบบมากจริงๆนึกออกปะคือแบบยังไงซิยังไงซิแก อ่าสวัสดีค่ะเอ่อมาใหม่เหรอคะวันนี้ <laughs> แหม ไม่ค่อยคุ้นหน้าเลยอะค่ะ ใช่ไหม อะไรนะคะ อ๋อโอเค อ๋ออย่ายุ่ง <laughs> ขอโทษค่ะเอ่อขอดูบัตรนิดนึงแล้วกันนะคะยื่นมาได้เลยค่ะโอเค โอเค คุณยกเหรอคะคุณหยกได้ไหมคะ ไม่ได้เอ่อ คุณยอก ไม่ใช่ พี่ ให้เรียกว่าอะไรดีคะคุณหยกก็ได้ดีกว่าน่าจะดีกว่าเนาะโอเค <sighs> นะคะ มันอันนี้คือโลกหลังความตายปะเริ่มงงละนะคะตอนนี้คือแบบเรื่องบ้าอะไรก็ไม่รู้นะคะคุณหยกนะคะสี่หกสี่แปดสองสาม สี่หกสี่แปดสองสามเหรอคะสี่หกสี่แปดสองสามโอเคโอเค โอเคน่าจะได้นะคุณหยกค่ะคุณยอก คุณยอกเหรอ <laughs> คุณยอกเหรอคะ เออเออผมอะอื้มเลยอะ เลขผิดเหรอ แปดเก้าห้าสี่เจ็ดโอเคเลขถูกต้องแล้วนะคะ หน้าตารูปร่างถูกต้องนะคะ ถูกต้องนะคะ ใช่ไหมคะ อืม จริงๆก็แบบ เอกสารที่ที่เตรียมมาทั้งหมดก็เรียกได้ว่า ถูกต้องนะคะเอ่อจริงๆก็ นี่เลยค่ะอุ้ยอุ๊ย คุณ คุณจับมือฉันทำไมอะคะ คุณจับมือฉันไม่ได้นะคะ คุณจับมือฉันไม่ได้นะคะ แบบนี้มันมันจะดีเหรอคะ มันไม่ได้ บรรยากาศมันร้อนจังเลยเนี่ย มันร้อนจังตรงเนี้ย มันร้อนจังเลย มันร้อนจัง สวัสดีค่ะ เอาบัตรคืนไปนะคะ ไว้เจอกันนะคะ
A few minutes later.
มา โอ้ยมันเป็นใครเนี่ย มาจากไหนเนี่ยไอ้แก่มายังไงเอ่ยจ๊ะ อะไรของมันเนี่ย รอไปก่อน คิดว่าจะจะกลัวด้วยไง
Uh.
มาจากไหน คะ มึงเจสันมากตอนเนี้ยมึง มึงเจสันมาก โอเค เอาบัตรมาซีนางแก จะเป็นเอเลี่ยนทั้งทีก็เป็นให้มันหล่อๆเลยสิยะ มาทรงซะหน้าเละเทะไปหมดเลยอ่ะ ชื่ออะไรเอามาดู คุณเซสเปต คุณเซตเป็ดเหรอคะคุณเซตเป็ดเชอร์เบตโอ้โห ชื่อมึงเนี่ยนะมึงก็ตั้งชื่อไอ้แดงไอ้ดำไอ้แก้วอะไรก็ว่าไปซิ มาตั้งชื่อแบบนี้มันก็ยากสิคะ สามสามสองห้าหกเก้าเก้าสี่ห้าเก้าหกแปดเหรอคะโอเค คุณเซสเบตนะคะโอเคบัตรยังไม่หมดอายุนะตาประทับโอเค แล้วก็คุณอยู่ห้องหนึ่งศูนย์หนึ่งใช่ไหมโอเคได้ค่ะเป็นไปกินวิญญาณเหรอใช่เหรอหนึ่งศูนย์หนึ่ง Soul Eater โอเคเป็นการกินวิญญาณนะคะเดี๋ยวเรามาดูรูปร่างหน้าตานิดนึงแล้วกันนะคะ ค่ะ โอเคมีแผลเป็นที่หัวดูแผลเป็นก่อนนะเธอ หนึ่งสอง มันจะเป็นหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งโอ้โหยากว่ะ แกเราต้องเช็คให้ดีเราต้องเช็คจริงๆเราต้องเช็คจริงๆ เราต้องเช็คจริงๆมีอะไรที่มันไม่ตรงไหมคะบอกได้นะโอเค โอเคจมูกเล็ก เฮ้ยจมูก โอ้จมูกปะ แหม คุณเซต <laughs> คุณคะ ถ้าคุณจะมาปลอมตัวเนี่ยนะคะ เข้ามาใกล้ๆ มาใกล้ๆ นี่ยังไงล่ะคะ มาใกล้ๆ นี่ มาใกล้ๆ มาสิ <laughs> บัตรปลอมเหรอ บัตรปลอมเหรอคะ บัตรปลอมเหรอ ปลอมปลอมปลอม อื้อหือปลอมไม่เนียนไปเรียนมาใหม่ไหมคะ คุณแม่ มึงมาจากไหนเนี่ย โผล่มาจากนรกมาก ขอดูบัตรหน่อยค่ะ คุณออคัสใช่ไหมคะ โอเค สักครู่นะคะ เก้าแปดสี่ เก้าหกสี่ โอเคค่ะ เอ่อ ยังไม่หมดอายุนะคะ อยู่ห้องหนึ่ง ชั้นสาม number โอเค คุณออคัส โอเค หกสามสอง ห้าสองห้า เก้าแปด โอเคนะคะ เขา เขาทำอาชีพเก็บเนื้อ น่ากลัว ใส่แมส เขาใส่แมสอยู่ปะ เขาใส่แมสอยู่นะคะเธอ เออ เขาใส่แมสอยู่เนาะ เธอใช่ไหม โอเค ตา ตาสว่างไหม สว่างไหม หนึ่ง สอง สาม ยิ้มหวานมาก มีฟันกี่ซี่วะ น่ากลัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง ยากจังเลยอะโธ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเค แล้วก็มีในรายชื่อด้วยนะคะ ชั้นสามห้องหนึ่ง โอเค อ่ะ โอเค เรียบร้อย คุณพี่ เอ่อ ขอประทานโทษนะ มึงไปโดนอะไรมาเนี่ย <laughs> เป็นอะไรเนี่ย เอ่อ น่าจะถูกแล้วนะคะ นี่คิดว่าแบบนั้น น่าจะถูกแล้วนะ โอเค ถ้ารายชื่อตรงนี้มีรูปร่างหน้าตาถูกต้อง ถูกต้องทุกอย่างเนี้ย ก็ถูกต้องค่ะ โอเค หนึ่งสี่สองห้า หนึ่ง สี่ สอง ห้า โอเค คุณออคัส สวัสดีค่ะคุณยานเอ่อคุณออคัสอยู่ในห้องไหมคะ โอเคค่ะ ยังไม่อยู่เนาะ โอเค ยังไม่อยู่ค่ะ งั้นก็น่าจะถูกต้องแล้วล่ะค่ะในสองคิดว่านะ ถูกแล้วล่ะไป โอเค ระวังด้วย ระวังด้วย อันนี้ ระวังด้วย ระวังด้วย คนไข้มา ระวังด้วย คนไข้มา ระวังด้วย โอเค อืม มึงเป็นใครเนี่ย เออ คุณอาร์คุณอา คุณอาพุทธ คุณอาพุชนะคะซิบาบา อาซิบาบาดาบาดาดา อย่างนี้เหรอคะ คุณเป็นใครคะ คุณอา ไว้นางนางบอกว่านางออกไปเพื่อแบบว่าไปทำไปแบบว่าไปหักกระดูกคนมา น่ากลัวมาก ฝันร้ายมาก ห้าหกสี่ โอเค บัตรมาค่ะ บัตรมึงขาดแล้วเนี่ย <laughs> ขอจดเลขนิดนึงนะคะ อ่ะ บัตรอยู่นี่ โอเค ห้าหกสี่แปดเก้าห้าสองหนึ่งสามหกสี่เจ็ดโอเคค่ะ เอ่อ ตึ้นตึ้น ไหนนะ ห้าหกสี่แปดเก้าห้าสองสามหกสี่เจ็ดนะคะ ใส่แมส โอเค ใส่แมส โอเค หัวกลม ผมสั้นนะคะ หัวกลมผมสั้น เอ่อ หูกลม กลม ผมผมสั้น หัวกลม โอเค กูเครียด กูเครียดเลยนะคะ ตาเล็กด้วยเฮ้ยน่ากลัวจังวะโท หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม โคตรของโคตรจะยากเลย โอเค เดี๋ยวขออนุญาตโทรก่อนแล้วกันเนาะ จะได้ดูเขาอยู่ข้างบนหรือเปล่า โอเค สี่สอง สี่สอง โอเค ไป ยังไงดี จะมาไหม เนี่ยไม่รับ ถ้าไม่รับแสดงว่าเขาอยู่คนเดียว เอ้ย อยู่เขายังไม่ได้ขึ้นห้อง โอเค โอเคเรียบร้อยนะคะอ่าเดี๋ยวรบกวนเชิญได้เลยค่ะเอกสารนะคะขอประทานโทษที่ใช้เวลานานนะคะคือช่วงนี้เนี่ยระบบของเราค่อนข้างที่จะรวนนิดนึงแล้วก็พอดีว่ามีพวกเอเลี่ยนเนี่ยเยอะมากๆเลยอะค่ะเราก็เลยที่จะต้องคัดกรองค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะคะโอเค ไป วันนี้ฉันขอออกไปจากที่นี่ได้ไหมเนี่ยฉันขอมีชีวิตรอดได้ไหม เพราะฉันได้มีชีวิตรอดออกไปแน่นอนเลยดูทรงละ อืม มึง ก็ได้อยู่นะเนี่ย อืม <sighs> งั้นขอดูบัตรนิดนึงนะคะ <laughs> ทำงานคนเดียวค่ะใช่ โสดไหม อืมอยากไม่ไม่ไม่โสดค่ะพอดีว่าคบกับคุณมิลแมนอยู่ค่ะใช่ คุณจะแย่งฉันจากเขาเหรอคะ คุณ อย่าเลยดีกว่าค่ะ ฉันขออนุญาตอยู่ ฉันเป็นมนุษย์นะคะ ฉันจะมาเอากับลูกครึ่งบ้าบออะไรนี่ไม่ได้หรอกค่ะ ขอดูบัตรด้วยสิคะ โอเค เสียงข่าวมากคุณเทอร์ทาเทสทารานิสนะคะโอเค เดี๋ยวเราดูนะ โอ้ย ปากกามันหมึกมันหมดอ่ะ แม่ง อะไรนะคะเอาปากกาผมไปใช้ด้วยเอา เหรอคะ ขอบคุณค่ะที่ให้ยืมปากกานะคะอืม ฮู้ เอ้ย จ้องทำไม เขาจ้องตาฉันทำไมเนี่ย จ้องตาทำไมหืมกูจ้างมึงกลับเนี่ย เขาออกไปวันนี้เนี่ยเขาออกไปทำลายสิ่งของทุกอย่างที่ขวางหน้า โอเคสามศูนย์สามอืม เขาเป็นโอเคเขาเป็นนักทำลายถูกต้องนะคะโอเคเจ็ดแปดเก้าห้าแปดหกสี่หนึ่งสามสองเก้าสี่ถูกต้องนะคะ นี่บัตรค่ะอือฮึ อ่าขอดูหน้านิดนึงนะคะว่าตรงหรือเปล่านะคะอือฮึ รูปร่างหน้าตาน่าจะมีเหมือนเป็นเป็นรอยสักนะคะที่หน้าด้วย ลูกศรลงสอง หนึ่งตรงกลาง โอเค สองขอโทษก่อนแล้วกัน สี่สองสี่สอง
ทาง
ถูกแล้วไม่ใช่เหรอ ถูกแล้วไม่ใช่เหรอ คุณอาพุชคะเอ่อ คุณทาราเทสยังไม่กลับบ้าน โอเคค่ะ น่าจะถูกต้องแล้วเนาะคิดว่า
Two thousand years later.
อีลุงนี่มึงมาอีกแล้วนางบ้าไหนดูสิ ละหงรหัสกูก็ต้องมานั่งจามกับมึงเอาเถอะ แล้วแม่งยาวชิบหายเลยค่ะคุณพี่อือหือ คุณเซตยังไงคะเนี่ย หนึ่งศูนย์หนึ่ง สามสามสองห้าหกเก้า เก้าสี่ห้า เก้าหกแปดโอเคค่ะอาชีพของคุณเซสเนี่ยจะเป็นเอ่อผู้กินวิญญาณใช่ไหมคะอือหือ จะมีอยู่แล้วสามสามสองห้าหกเก้าเก้าสี่ห้าเก้าหกแปดโอเค ยิ้มหวานฟันหนึ่งสองสามสี่ฟันสี่ขยักนะคะมีแผลเป็นบนหัวริ้วรอยบนหัวต้องการเติมโบท็อกอย่างเร่งด่วนเลยแต่ดูทรงแล้วโบท็อกน่าจะเอาไม่อยู่ละเพราะเป็นร่องลึกนะอาจจะต้องเป็นฟิลเลอร์แทนยิ้มหวานมีรอยสักสองรอยนะคะ โอเคหนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอเค แล้วตาล่ะ ตาดูแค้นมากเลยอ่ะ ตาเขาดูแค้นเนาะ น่ากลัว หนึ่งหนึ่งห้าสอง ใช่ เอ่อคุณดรูเจียเอ่อ คุณเซตยังไม่กลับบ้านโอเคค่ะอืมโอเค น่าจะถูกนะคะคิดว่าน่าจะถูกนะคะ โอเค โอเค เรียบร้อยนะคะคุณเซสคุณเซสเรียบร้อยเรียบร้อย Coming through coming through next ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องของ Yaisong ด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปค่ะ